Welcome to aprilalis Channel อ่านนิยายออนไลน์กับ aprilalis โปรดกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ นิยายเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ ถูกแต่งขึ้นภายใต้จักรวาลสมมุติ cakeverse มีการใช้คำพูดไม่สุภาพเพื่ออรรถรส และตัวละครบางตัวอาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ อ่านและเขียนโดย aprilalis ตอนที่ 3 คำตอบที่ว่าขอคิดดูก่อน ทำให้ฟอกหนุ่มจำเป็นต้องกลับมานั่งบนโซฟารับแขก เพื่อฟังสิ่งที่แฟนเก่าของตนเองเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการว่าจ้าง ซึ่งพีคก็ดูมีท่าทีอ่อนลงมาเล็กน้อย จากที่คัดค้านหัวชนฝาว่าจะไม่ยอมบอกเหตุผลใดๆ เมื่อเห็นว่าเขาพร้อมที่จะปฏิเสธคำขอร้องนี้ได้ทุกนาที หากอีกคนยังคงดื้อดึงไม่เลิก สรุปเรื่องมันเป็นยังไง มาร์ชกระชับปากกาสำหรับใช้กับโทรศัพท์มือถือของตัวเอง เตรียมจดข้อมูลต่างๆที่พีคกำลังจะถ่ายทอดให้ครบถ้วนที่สุด เค้กหนุ่มสูดลมหายใจเข้าและผ่อนออกช้าๆ เพื่อเรียบเรียงและสรุปความในหัวให้ออกมากระชับและเข้าใจง่าย ผมสงสัยว่าพี่เชนมีคนอื่น เสียงของพีคแผ่วลงในช่วงท้าย แน่นอนว่ามาร์ชสังเกตเห็น และเขาคิดว่าพีคคงไม่อยากพูดมันออกมาตรงๆให้เขารับรู้ในทีแรก เพราะเพียงเท่านี้มันก็ประหลาดมากพอแล้ว ที่เขากับแฟนเก่าอย่างพีคจะต้องมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์ส่วนตัว ทั้งๆที่เรื่องราวในอดีตของพวกเขาก็ไม่ได้จบลงด้วยดีสักเท่าไหร่ เขาทำอะไรให้คุณคิดแบบนั้น คุณรู้สึกได้เอง หรือเห็นอะไรเป็นพิเศษ คู่สนทนาเม้มริมฝีปากขณะใช้ความคิด เมื่อถึงคราวพูดคุยกันอย่างจริงจัง มาร์ชก็ทำตัวเป็นมืออาชีพมากพอสมควร นักสืบหนุ่มไม่มีแววตาแห่งการตัดสินใดๆต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อย พีคส่ายหน้าเบาๆ มันเป็นเซนส์ของแฟนนะคุณ ผมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ว่าผมคาดหวังให้เขาเหมือนเดิมทุกอย่างหรอกนะ เพียงแต่ผมรู้สึกว่าเขาปฏิบัติกับผมต่างออกไป เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนไปสนใจอย่างอื่น ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาให้ความสำคัญกับผมเป็นอันดับแรก เขาเป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้ว มือขวาของมาร์ชจดข้อมูลขยุกขยิกลงในโทรศัพท์แบบหวัดๆ ก่อนเงยหน้าขึ้นสบตากับคนบนโซฟา เช่น ฮะ พีคทำหน้าเหลอหลา จนมาร์ชต้องขยายความเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่คุณบอกว่าเขาไม่สนใจคุณหน่อย พีคกระพริบตาปริบๆจู่ๆแก้มยุ้ยก็เริ่มขึ้นสีระเรื่อ ไม่แน่ใจว่าเขาต้องเล่าเรื่องนี้ให้แฟนเก่าอย่างมาร์ชฟังจริงๆใช่หรือไม่ แต่หลังจากที่คำนวณทุกอย่างในหัวจนเสร็จเรียบร้อย เค้กหนุ่มก็อ้อมแอมตอบ เขาไม่กินผม <coughs> มาร์ชสำลักน้ำลายตัวเอง ในขณะที่กลิ่นเค้กฟุ้งกระจายขึ้นมาในอากาศพร้อมๆกับพีคที่นั่งหน้าแดงซ่าน ผมหมายถึง เขากินแต่ไม่ได้กินจนอิ่ม เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยหิว ทว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องเล่ารายละเอียดที่เกิดขึ้นจริงๆ พีคก็พรั่งพรูความอัดอั้นตันใจออกมาจนหมดเปลือก แต่กลับทำให้คนฟังหูร้อนขึ้นมาแทน ฟอกต้องกินเค้กจนอิ่มสิ จะมากินครึ่งๆกลางๆแบบนี้ได้ยังไง จริงไหมคุณ กลิ่นเค้กของพีคยิ่งหอมเมื่ออีกคนพูดถึงเรื่องนี้ มาร์ชอยากจะบ้าตาย พยายามตีหน้านิ่ง ทั้งๆที่ความจริงแล้วได้ยินเสียงท้องของตัวเองร้องเสียงดังลั่น ธรรมชาติของฟอกก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป ถ้ามีโอกาสได้กินเค้กแล้ว ก็แทบไม่มีใครพลาดและปฏิเสธมื้ออาหารนั้น ถ้าให้เปรียบก็เหมือนกับคนทั่วไปที่กินข้าวจนหมดจานนั่นแหละ คงไม่มีใครชอบกินข้าวแค่คำเดียวแล้วก็จากไปกันหรอก แฟนคุณกินเค้กแคปซูลหรือเปล่า นักสืบหนุ่มลองตั้งข้อสังเกต เพื่อหาทฤษฎีมาแก้ต่างความกังวลใจของพีค เขาพูดถึงเค้กอีกรูปแบบหนึ่ง ที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีก่อน ให้ฟอกเลือกทานเพื่อเติมเต็มความรู้สึกอิ่ม เพราะการทานอาหารทั่วไปไม่สามารถทำให้ฟอกรับรู้รสหรืออิ่มได้อย่างที่เคยบอก ซึ่งเขาเองก็ต้องพึ่งพามันอยู่เหมือนกัน แต่บอกตรงๆว่าถ้าให้เปรียบเทียบกับเค้กจริงๆแล้ว รสชาติของมันห่วยแตกสิ้นดี ฟอกที่มีเค้กเป็นของตัวเองไม่กินของพรรค์นั้น คุณก็น่าจะรู้ดี โดยเฉพาะพี่เชน เขาเคยบอกว่าเขาเกลียดเค้กแคปซูลเข้าไส้ เพราะมันเป็นเค้กสังเคราะห์ที่ทำขึ้นมาเลียนแบบเค้กจริง ทำให้ไม่เป็นที่นิยมในกลุ่มฟอกที่มีเค้กเป็นของตัวเอง มาร์ชเบะปากทันทีที่ได้ยินคำตอบของพีค นี่ตั้งใจจะมาขิงเขาหรือยังไงกันนะ สรุปก็คือ คุณต้องการให้ผมจับตาดูว่า เขาใกล้ชิดหรือติดต่อกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าใช่ไหม อืม พีคพยักหน้ารับอย่างกระตือรือร้น คุณช่วยผมสัก 2-3 เดือนก็พอ ผมบอกแล้วไงว่าขอคิดดูก่อน ผมรับงานอื่นไว้ก่อนคุณแล้วด้วย ฟอกหนุ่มยกแขนขึ้นมากอดอกอย่างไว้เชิง มาร์ชไม่รู้เลยว่าความจริงแล้ว ความหนักแน่นของเขากำลังถูกสั่นคลอนลงทีละน้อย ถ้างั้นคุณเคลียร์งานนั้นให้เสร็จก่อนก็ได้ แต่ช่วยผมหน่อยเถอะนะ ในนักสืบเอกชนทั้งหมดที่ผมค้นหาข้อมูลมา คุณเก่งที่สุดแล้ว มาร์ชเหลือบสายตามองดูคนบนโซฟาฝั่งตรงข้าม ที่ตั้งใจโน้มน้าวเขาด้วยคำพูดคำจาหวานหยด ไม่ต่างจากกลิ่นเค้กของเจ้าตัวแล้วก็นึกขัน มันทำให้เขานึกถึงพีคในอดีต ตอนที่พวกเขายังคบกัน อีกคนแทบไม่เคยใช้ลูกไม้หลอกล่อเขาเลยด้วยซ้ำไป แต่คิดหรอว่าเขาจะหลงกล ไม่มีทางซะหรอก ค่าตัวผมไม่ถูกนะคุณ ยิ่งงานที่ต้องสืบแบบไม่เฉพาะเจาะจงแบบนี้น่ะ มาร์ชจงใจลากปลายเสียงให้ยาวขึ้นเล็กน้อย จากประสบการณ์การเป็นตำรวจสืบสวนมาหลายปี ทำให้เขาตีหน้าตายเก่งสุดๆ พีคกระตุกยิ้มจนเห็นรอยบุ๋มที่ข้างริมฝีปาก แต่มันคงจะดูน่ารักกว่านี้ ถ้าอีกคนไม่ส่งสายตาเจ้าเล่ห์กลับมา ตอนนี้ผมเป็นหัวหน้าทีมฝ่าย costume ที่ A-Line Modeling ไม่ใช่คอลัมนิสต์กระจอกกระจอกแล้วนะคุณ ผมพร้อมให้ค่าจ้างคุณล่วงหน้า3 เดือน ถ้าจบงานก่อน คุณเก็บเงินทั้งหมดไว้ได้เลย นักสืบหนุ่มไหวไหล่เล็กน้อย ขณะฟังอดีตแฟนพูดจ้อ เรื่องสถานภาพทางการเงินและการงานของตนเอง ชีวิตความเป็นอยู่ของอีกคนคงต่างกับเขาราวฟ้ากับเหวเลยละมั้ง ข้อเสนอค่าจ้างล่วงหน้าน่ะ ผมไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าจบงานเร็วกว่านั้น ผมไม่เอาเงินส่วนเกินของคุณ จะเก็บไว้โปรยเล่นที่ไหนก็แล้วแต่คุณเถอะ นี่คุณกวนประสาทผมเหรอ พีคจ้องหน้ามาร์ชเขม็ง แต่สำหรับเขาแล้ว ภาพตรงหน้าไม่ได้ดูน่ากลัวเลยสักนิด นักสืบหนุ่มทบทวนคำตอบของคำถามนั้นในใจ แต่ไม่ได้ตอบกลับไป ที่เขายั่วโมโหอีกคน เพราะเขาไม่ได้เห็นสีหน้าแบบนี้ของพีคมานานแล้วล่ะมั้ง ผมแค่พูดไปตามเนื้อผ้า ว่าแต่คุณเถอะ ไม่รีบกลับแล้วหรือไง พีคตาเหลือกทันทีที่ได้ยินฟอกหนุ่มตรงหน้าพูดขึ้น ก่อนรีบลุกขึ้นยืน เมื่อเหลือบมองนาฬิกาข้อมือ และพบว่าใกล้ถึงเวลาที่พี่เชนจะกลับเข้าออฟฟิศเต็มที ไว้ผมจะโทรมาเรื่องโอนเงิน กับรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีก็แล้วกัน เค้กหนุ่มพูดหลังจากก้าวผ่านประตูห้องนั่งเล่นออกไป โดยมีเจ้าบ้านเดินตามไปติดๆ น้ำเสียงหงอยๆของพีคทำให้เขาได้แต่นึกสงสัยว่ายังมีสิ่งอื่นใดในใจของอีกคนหรือเปล่าที่ไม่ได้เล่าให้เขาฟัง มาร์ชพยักหน้ารับรู้เล็กน้อย เขาคิดว่าอีกคนคงจะกระโดดขึ้นรถแล้วรีบบึ่งไปยังจุดหมาย ทว่าพีคยังคงยืนนิ่ง ดวงตากลมจ้องหน้าเขาเพียงครู่เดียว ก่อนจะเปลี่ยนไปมองปลายคางแทน เพราะไม่รู้จะวางสายตาไว้ที่จุดไหนดี ผมรู้ว่าคุณไม่อยากช่วยผมเท่าไหร่ แต่ขอบใจที่ยอมรับคำขอร้องนะ แม้ต้องลดทิฐิของตัวเองลงมาอย่างมาก แต่พีคก็เอ่ยสิ่งที่อยู่ในใจออกมาจนได้ ผมยังไม่ได้บอกว่าจะช่วยสักหน่อย <sighs> ก็ได้ก็ได้ ช่วยก็ช่วย มาร์ชยกมือขึ้นทั้งสองข้างอย่างยอมจำนน เมื่อเห็นว่าคนตรงหน้ากำลังจะอ้าปากเตรียมโวยวายใส่เขา ชายหนุ่มลอบถอนหายใจกับตัวเอง อย่างน้อย ตอนหงุดหงิดก็ดีกว่าตอนเศร้าล่ะนะ สัจจะนักสืบต้องรักษาสัญญาด้วยล่ะ พีคพูดทิ้งท้าย พลางใช้นิ้วชี้มาที่เขาอย่างคาดโทษ ก่อนจะปิดประตูฝั่งคนขับ เค้กหนุ่มสวมแว่นกันแดดให้เข้าที่ หลังจากคาดเข็มขัดนิรภัย เพียงไม่นาน รถยนต์สีดำเงาก็ออกตัวไป เหลือไว้แค่เพียงเจ้าบ้านที่ได้แต่ทบทวนตามคำที่อีกคนว่าไว้ ในระหว่างที่กำลังสงสัยว่า นักสืบมีกฎห้ามผิดสัญญาตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงปริศนาจากด้านหลังก็ดังขึ้น ฮั่นแน่ ตะกี้ใครอะ โอ๊ย ตกใจหมด มาร์ชทำหน้ายูยี่ เมื่อหันไปเห็นว่าใครเป็นเจ้าของเสียงที่ทำให้คนใจลอยเกือบสะดุดขอบรั้วบ้านตัวเองหน้าขมำ เด็กหนุ่มแว่นยิ้มกว้าง โชว์ฟันกระต่ายเรียงสวย เส้นผมสีดำขลับ ยิ่งทำให้ผิวของเจ้าตัวดูสว่างขึ้นไปอีก ซิปหรี่ตามองชายหนุ่มที่อายุห่างกับตนเกือบ10 ปีด้วยความสงสัยใคร่รู้อย่างถึงที่สุด แน่นอนว่ามันสะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนผ่านดวงตากลมโต แค่นี้ทำเป็นขวัญอ่อนไปได้ แล้วสรุปตะกี้ใครอะเฮีย มาสูดลมหายใจเข้าให้กับคำถามของเด็กหนุ่มบ้านใกล้เรือนเคียง ก่อนตัดสินใจเดินเข้าบ้านโดยไม่ตอบอะไร แต่นั่นไม่สามารถหยุดซิปผู้มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทให้กับเรื่องชาวบ้าน เด็กหนุ่มวัย20ต้นๆ เดินตามพ่อนักสืบเข้าไปติดๆ ราวกับเป็นบ้านของตัวเอง ก่อนจะนั่งแปะลงบนโซฟา ในจุดเดียวกับที่พีคเคยนั่งเมื่อ10 นาทีก่อน นี่เราต้องรู้ทุกเรื่องเลยเหรอ ใช่สิ ตลกละ เราไม่ไปเรียนหรือไง วันนี้ไม่ใช่วันหยุด ทำไมเด็กมหาลัยถึงมานั่งหน้าสลอนตอนเช้าที่บ้านคนอื่นแบบนี้ มาร์ชบ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถามของคนอายุน้อยกว่า เขารินน้ำจากตู้เย็นมาดื่ม ก่อนจะกลับมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าโซฟา ถึงเขาจะเป็นฟอกที่ไม่รับรู้รสชาติอาหารใดๆ แต่น้ำเปล่าก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายของเขาอยู่ดี มาร์ชเหลือบสายตามองรุ่นพี่เจ้าของบ้าน ราวกับกำลังใคร่ครวญหาคำตอบที่ฟังดูดี ผมขี้เกียจ แต่สุดท้ายซิปก็ตัดสินใจตอบคำถามของมาร์ชอย่างตรงไปตรงมา เด็กหนุ่มทำปากยื่นด้วยความเบื่อหน่าย ทำเอานักสืบหนุ่มหัวเราะรวน มาร์ชนั่งลงข้างๆ ก่อนจะยกมือขยี้ผมเผ้าที่เพิ่งสระเสร็จ ดูเผินๆ คงเหมือนคนปลงตกสองคนที่มานั่งปรึกษาปัญหาชีวิตกัน แต่แล้วจู่ๆ ซิปก็เอ่ยถามประโยคที่ชวนให้คนฟังหยุดชะงักการกระทำทั้งหมดในทันที พี่คนนั้นคือพี่พีค แฟนเก่าเฮียเหรอ ดวงตาเฉี่ยวของมาร์ชเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยอย่างคาดไม่ถึง เพราะเขามั่นใจว่าซิปไม่เคยเห็นพีคมาก่อน เพียงแต่เคยได้ยินเขาพูดถึงอยู่บ้าง และเขาไม่คิดว่าช่วงเวลาสั้นๆ ที่ยืนคุยกับพีคหน้าบ้าน จะนานพอที่จะทำให้ซิปสังเกตและคาดเดาไปได้ถึงขนาดนั้น ชายหนุ่มกระแอมเบาๆ มั่วละ ใช่จริงๆสินะ ซิปพยักหน้าหงึกงัก หลังจากสังเกตเห็นท่าทีของพี่ชายใกล้บ้าน ดวงตากลมหลังแว่นใสฉายแววตื่นเต้น ปฏิกิริยาของมาร์ชยิ่งตอกย้ำว่าเขาคิดถูกต้องแล้ว คนอายุน้อยกว่าไล่สายตามองหนุ่มรุ่นพี่ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า เสื้อยืด กางเกงขาสั้น ผมเพิ่งสระเสร็จแบบนี้ ถ้าไม่ใช่คนสนิทมากๆ เฮียคงไม่ลงมาหาด้วยสภาพนี้หรอก และมันเป็นจริงเช่นนั้น คนเนียบๆอย่างเฮียมาร์ชนะหรอ จะทำอะไรแบบนี้กับเขา เฮ้อ ฝันไปเถอะ ตั้งแต่ผมรู้จักเฮียมาเกือบ2 ปี นอกจากลูกค้ากับพี่คอปเตอร์แล้ว ก็แทบไม่มีใครแวะมาหาเฮียเลยสักคน น้อย ไอเด็กนี่มันชักจะเอาใหญ่แล้วนะ นี่หาว่าพี่ไม่มีเพื่อนคบหรอ มาร์ชทำหน้านิ่ว แต่นอกจากความรู้สึกหงุดหงิดที่โดนปรามาสแล้ว เด็กหนุ่มข้างกายยังทำให้เขารู้สึกประหลาดใจในความช่างสังเกตมากขึ้นทุกที เขาอดยอมรับไม่ได้ว่าซิปมีเซนส์และทักษะของนักสืบอยู่เต็มเปี่ยม จะติดก็แค่ว่างอแงเก่งเกินไปหน่อย ไม่ใช่แค่เพื่อนอะแฟนก็ไม่คบ บวกกวนตีนเข้าไปอีกสักเรื่องหนึ่งละกัน ถ้าจะโดดเรียนมานั่งเล่นบ้านพี่ก็เงียบปากไปเลยไป เสียงทุ้มกับสีหน้าเซ็งๆของมาร์ชทำเอาซิปหัวเราะเสียงดังลั่นด้วยความขบขัน เด็กหนุ่มเลือกที่จะมาเล่นบ้านคนพี่บ่อยๆ เพราะรู้สึกถูกชะตากับอีกฝ่ายเหลือเกิน ทีแรกซิปแค่รู้สึกสนุกที่มีเพื่อนบ้านเป็นชายหนุ่มที่ดูเอาจริงเอาจัง ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในละแวกนี้ แต่หลังจากที่ได้รู้จักและใกล้ชิดกับอีกคนมากขึ้น เด็กขี้เหงาบ้านรวยที่ถูกพ่อแม่ปล่อยให้อาศัยอยู่เพียงคนเดียว และกลับจากต่างประเทศเพื่อมาเยี่ยมบ้างนานๆครั้ง ก็ติดพี่ชายคนนี้แจอย่างกับลูกหมีโคอาล่า เพราะเฮียมาร์ชของเขาน่ะเท่ระเบิดไปเลยนะสิ อยากรู้อีกเรื่องได้ปะ ไม่ได้ มาร์ชตอบทันทีโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลา โหย ซิปโวยวาย เด็กหนุ่มสูงเกือบ180เซนติเมตรคล้ายกับถูกย่อส่วนยามทำหน้างองุ้ม นิดเดียวเอง มาร์ชไม่เข้าใจจริงๆ น้องแท้ๆก็ไม่ใช่ แต่ทำไมเขาถึงใจแข็งปฏิเสธซิปยากเย็นขนาดนี้ก็ไม่รู้ เอาว่ามา ทำไมเฮียถึงเลิกกันน่ะ เมื่อเห็นว่ามาร์ชเตรียมอ้าปากปฏิเสธการตอบคำถาม เด็กหนุ่มจึงชิงพูดออกมาก่อนโดยไม่เว้นช่องไฟให้คัดค้าน ผมเห็นตอนที่พี่พีคเขายืนคุยกับเฮียนะ ถึงจะทำหน้าดุไปหน่อยแต่แต่งตัวเก่งอะ น่ารักด้วย เลิกกันไม่เสียดายแย่หรอ มาร์ชพลูลมหายใจออกยาวเหยียด สาบานได้ไหมว่าไอเด็กนี่ไม่ได้ตั้งใจแอบดูเขาคุยกับพีคน่ะ เลิกกันก็คือเลิกกัน จะเสียดายหรือไม่เสียดายก็ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนต้องเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป ซิปขมวดคิ้วจนหน้ายู่แสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่คนพี่พูดเลยสักนิด พูดอะไรเข้าใจยากจริง ทุกคนมีเหตุผลสนับสนุนการกระทำของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องสงสัยให้มากนักหรอก แล้วก็อย่าไปถามใครแบบนี้รู้ไหม ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พี่ ดีไม่ดีจะโดนกระทืบไส้แตก ซิปทำปากคว่ำที่โดนคนอายุมากกว่าดุเอาแต่ก็ปรับอารมณ์กลับมาอยู่ในโหมดปกติได้อย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วช่วงนี้มีงานอะไรให้ผมทำมั่งอะ เฮียบ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ผมช่วยมาหลายงานแล้วนะ นี่ล่ะมั้งอีกเหตุผลที่ทำให้ซิปตัวติดกับเขา ถึงขั้นยอมโดดเรียนไปทำอะไรเพี้ยนๆอย่างการช่วยเขาแกะรอยตามการจ้างวานของลูกค้าแต่ละคน แรกๆเขาก็ไม่เข้าใจนักหรอก ได้แต่คิดว่าคนเรานี่ก็แปลกพิลึก บ้านก็มีเงินไว้ให้จับจ่ายสบายๆ กลับอยากมาทำงานสืบไปวันๆแบบเขาเสียอย่างนั้น แล้วเขาก็บ้าจี้ให้อีกคนมาช่วยเพื่อความแนบเนียน เพราะการลุยเดี่ยวของเขาบางทีก็อาจทำให้คนสงสัยเอาง่ายๆ เด็กคนนี้น่าจะดูโคนันมากไปหน่อย ไปเรียนหนังสือให้จบก่อนไหม ถ้าพ่อแม่เรารู้ว่าพี่ยอมให้มาทำอะไรแบบนี้ คงโดนตามมาแหกอกกันพอดี ก็มันไม่มีคณะไหนที่จบไปเป็นนักสืบอะ ไม่งั้นผมคงไปเรียนละ มาร์ชปวดหัวตูบ รู้สึกอยากกินพาราสักเม็ดสองเม็ดเสียเหลือเกิน เอาไว้มีอะไรให้ช่วยจะบอก กลับบ้านไปเตรียมตัวไปเรียนได้แล้วไป พี่จะทำงาน ทันทีที่ได้ยิน keyword อันน่าพึงพอใจ เด็กหนุ่มก็กระโดดลุกขึ้นจากโซฟาด้วยความลิงโลด เพียงไม่กี่นาทีต่อจากนั้น อาคารพาณิชย์3ชั้นก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง หลังจากรับแขกยามเช้าติดๆกันถึง2คน มาร์ชเอนหลังบนโซฟา เสียงแจ้งเตือนของโทรศัพท์ในมือดังขึ้น พร้อมๆกับข้อความของใครคนหนึ่ง ที่เพิ่งจากไป ชวนให้เขาเหลือบมองตัวหนังสือสั้นๆบนหน้าจอ lock screen ทบทวนสิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัว ก่อนที่นิ้วโป้งจะเลื่อนเปิดอ่านเนื้อความด้านใน มาร์ชไม่รู้เลยว่า วันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอีกครั้งในรอบหลายปี เปลี่ยนฉาก เอ้าพี่พีค ไปนึกว่าไม่เข้าออฟฟิศซะอีก เด็กสาวรุ่นน้องร้องทักคนเป็นหัวหน้าทีมและพี่คนสนิททันที ที่ร่างโปร่งก้าวเข้ามาในแผนก costume หรือแผนกที่คอยดูแลเครื่องแต่งกาย และเครื่องประดับทั้งหมดให้เหล่าโมเดลและนักแสดงในสังกัดของ A-Line Modeling น้องๆในทีมอีกหลายคนส่งเสียงทักทายคุณพีคหรือพี่พีค ที่เขาเป็นคนอนุญาตให้ทีมใช้เรียกสรรพนามนี้ได้เพื่อความสนิทสนมในการทำงาน สไปร์วางมือจากกองเสื้อผ้าที่กำลังจัดเรียงให้เป็นเซตเพื่อส่งคืนแบรนด์ที่บางครั้งก็แสดงความอนุเคราะห์ด้วยการส่งคอลเลกชันใหม่ๆที่ต้องการโปรโมทให้พวกเขาตามฤดูกาล ทว่าจำเป็นต้องหรี่เสียงลงเพราะคนอายุมากกว่าหันมาส่งสายตาดุเพื่อให้เธอเงียบ ในขณะที่น้องๆที่เหลือหันกลับไปสนใจงานในมือกันต่อ สไปร์มองตามการกระทำของหัวหน้าทีมด้วยความแปลกใจ จะไม่ให้เธอสงสัยได้ยังไง ก็จู่ๆอีกคนก็ทำท่าทางมีลับลมคมในแบบนั้น คุณเชนเข้าออฟฟิศหรือยัง เด็กสาวขมวดคิ้วเล็กน้อยที่คนพี่ถามถึง CEO หนุ่มขึ้นมาเป็นประโยคแรก หลังจากก้าวเข้ามาในแผนก ก่อนจะโยนกระเป๋า crossbody ส่วนตัวไว้บนโต๊ะทำงาน เม็ดเหงื่อที่เกาะอยู่ตรงกรอบหน้าทำให้พีคในสายตาของสไปซ์ดูผิดปกติอย่างบอกไม่ถูก คุณเชนหรอ น่าจะยังนะคะ ไปเห็นมีคนตามหาตัวอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในสายตาของพนักงานที่คนทั้งสองไม่ได้มาทำงานพร้อมกัน ทั้งที่อาศัยอยู่ด้วยกัน ทันทีที่ได้ยินคำตอบของน้อง พีคก็พ่นลมหายใจออกด้วยความโล่งอก อย่างน้อยเขาก็กลับมาทันเวลา ไม่อย่างนั้นคงต้องกุข้ออ้างสักอย่างเพื่ออีกคนถามขึ้นมาแน่ๆ แล้วเขาก็โกหกใครไม่เก่งเสียด้วยสิ คุณหัวหน้าทีม costume หย่อนตัวนั่งลงด้วยท่าทีที่ดูปกติที่สุด แต่หารู้ไม่ว่ามันไม่ได้ดูแนบเนียนในสายตาของสไปร์เอาเสียเลย เพียงแต่คนอายุน้อยกว่า เลือกที่จะไม่เอ่ยถามอะไร เพราะมีเรื่องสำคัญกำลังรอพวกเขาอยู่ เด็กสาวไฟแรงเร่งมือเก็บเสื้อผ้าที่เตรียมส่งคืน ก่อนจะหยิบแท็บเล็ตอันหนึ่งขึ้นมา และนั่งลงตรงหน้าเจ้านาย ไปกับเพิร์ลลอง match ชุดสำหรับถ่ายโปรไฟล์โมเดลปีนี้เสร็จแล้ว พี่พีคช่วยดูให้ไปหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ดีเหมือนกัน จะได้รีบคุยกับทีม makeup ต่อ เป็นประจำทุกปีที่ A-Line Modeling จะอัปเดตรูปภาพส่วนตัวสำหรับทำ portfolio ของนายแบบนางแบบทุกคนใหม่ทั้งหมดในช่วงปลายปี เพื่อให้ได้รูปภาพเซตใหม่ พร้อมสำหรับต้นปีถัดไป เพื่อขึ้นบนเว็บไซต์ของบริษัท แม้ที่นี่จะไม่ใช่บริษัทเอเจนซี่โมเดลลิ่งที่มีขนาดองค์กรใหญ่โตนัก ทว่าก็พอจะมีโมเดลและนักแสดงที่กำลังเป็นดาวรุ่งอยู่ในมือจำนวนหนึ่ง แน่นอนว่ารูปภาพเหล่านี้ส่งผลต่อการจ้างงานของลูกค้าค่อนข้างมาก เพราะมันไม่ต่างอะไรกับการเลือกดูแคตตาล็อก สินค้าสวยๆ งามๆ ก็มักจะเชิญชวนให้ถูกเลือกเสมอ ทีม costume จึงเป็นส่วนสำคัญอย่างมาก ที่ทำให้ไม้แขวนเสื้อดูน่าดึงดูดเข้าไปอีก พอพูดถึงเรื่องงาน พีคก็ปรับเข้าสู่โหมดจริงจัง เขารับหน้าที่ดูแลโปรเจกต์นี้ ร่วมกับทีม Artist Management เป็นปีที่2แล้ว นิ้วเรียวเลื่อนไปตามหน้าจอ เพื่อตรวจสอบลุคที่ทีมลองวางตามคอนเซปต์โจทย์ที่ได้รับมาแต่แรก รูปนายแบบนางแบบแต่ละคนที่เขาคุ้นหน้าคุ้นตาค่อยๆผ่านสายตาไป พี่ว่าโดยรวมโอเคแล้วนะ แต่อยากให้ลองคุยกับโมเดลด้วยว่าเขาอยากปรับอะไรไหม พี่อยากให้แต่ละคนแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้มากที่สุด ตอนนี้ทุกคนยังดูเป็น story เดียวกันไปหน่อย พีคเอ่ย หลังจากแสดงความคิดเห็นลุคโดยรวมของแต่ละคนแยกต่างหากไปจนเกือบครบแล้ว ก่อนจะชะงักเล็กน้อย เมื่อเลื่อนหน้าจอไปพบกับรูปนายแบบคนสุดท้าย คนที่เขาไม่เคยเห็น และไม่คาดคิดว่าจะปรากฏอยู่ในภาพเซตนี้ ใช้คำว่าไม่เคยเห็นก็คงไม่ถูกนัก เขาหมายถึงไม่เคยเห็นในโปรไฟล์นายแบบของ A-Line Modeling มาก่อนต่างหาก ม่านเมฆจะมาถ่ายด้วยทันหรอ ล่าสุดเห็นทีมแคสบอกว่ายังไม่ลงตัวเรื่องรายละเอียดสัญญา พีคพูดถึงเมฆหรือม่านเมฆ นายแบบอายุน้อยที่จู่ๆก็โด่งดังขึ้นมาจากคลิปไวรัลทางอินเทอร์เน็ต เขาได้ยินมาว่าหลายสังกัดกำลังขายขนมจีบให้เด็กคนนี้อยู่เนืองๆ แต่เจ้าตัวยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใคร ไม่อยากรู้ว่าจะมาเซ็นสัญญากับ A-Line สไปร์ทำหน้าเหมือนอยากจะเมาเต็มที แต่พยายามเก็บทรงเอาไว้ เพราะขณะนี้ยังอยู่ในเวลางาน ทั้งที่จริงแล้ว เธอกับพีคก็ค่อนข้างสนิทกันมากพอที่จะคุยเรื่องสัพเพเหระได้สบายๆ ไปได้ยินว่าคนนี้ทีมแคสอยากได้มาก แวะมาที่ออฟฟิศหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ น่าจะไปถึงขั้นให้คุณเชนเซ็นอนุมัติเลยพี่พีค นี่ก็เลยลองวางชุดให้ดูไปก่อนค่ะ อ๋อเหรอ คู่สนทนาเลิกคิ้ว และรับคำด้วยความสนใจ พี่เชนกับทีม casting หรือทีมสรรหาโมเดลนักแสดง คงเห็นแววอะไรบางอย่างในตัวเด็กคนนี้ละมั้ง เขาน่ะ เคยดูคลิปไวรัลนั้นอยู่เหมือนกัน และต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้ขึ้นกล้องมากทีเดียว ดวงตากลมกวาดมองรูปของม่านเมฆในจอแท็บเล็ตอีกครั้ง รูปร่างเพียวสมส่วน เครื่องหน้าเล็ก รูปตาเฉี่ยว และริมฝีปากอิ่ม ทำให้อีกคนสามารถเปลี่ยนลุคได้หลายแบบ โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่คงจับแมทช์ได้ตามใจต้องการ น่าอิจฉาชะมัด ถ้าเขาน่าดึงดูดได้เท่านี้ก็คงจะดีสินะ หลังจากที่นัดแนะกับสไปซ์เพื่อสรุป costume และเครื่องประดับที่จะใช้ทั้งหมดสำหรับงานนี้เป็นรอบสุดท้าย เค้กหนุ่มก็ตาขวากระตุกโดยไม่ทราบสาเหตุ โบราณว่านี่อาจเป็นลางบอกเหตุร้าย แต่เขาว่าไม่ใช่หรอก ช่วงนี้เขาคงเหนื่อยเกินไปแค่นั้นเอง จบตอนที่ 3 ติดตามนิยายเสียงเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ได้ทุกสัปดาห์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ